ชีวิตบางเทื่อก็บ่ต้องการอิหยังหรูหราเนาะค่ะทุกคนว่าบ่ง่ายอยู่ง่ายใช้ชีวิตง่ายๆแค่นี้ก็มีความสุขแล้วช่วงนี้อาจสิบ่ค่อยเห็นลงคลิปเฮ็ดกับข้าวเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอยากกินอิหยังที่มันง่ายๆอยากสิกระซิบเบาๆว่าขี้คร้าน
กิน จ้า ค่ะ
<laughs> อารมณ์ประมาณว่ามีคลิปหยังก็ลงๆไปก่อนพอได้ส่งงานประมาณนี้ล่ะค่ะหลายๆคนก็คงสิเป็นเหมือนแหม่มคงสิมีฟีลแบบนี้เหมือนกันแม่นบ่คะมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะที่แหม่มกินเมนูง่ายๆเมนูข้าวปุ้นซาวค่ะแต่ว่าบ้านแหม่มก็เป็นข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านั่นล่ะค่ะเฮ็ดง่ายๆบ่ถึงสิบนาทีก็ได้กินแล้วจ้าทุกคนสำหรับแหม่มช่วงนี้ก็สิเอาคลิปง่ายๆลงไปก่อนเด้อค่ะเด้อมื้อใดเห็นแหม่มลงคลิปดีๆที่ตัดต่อดีๆพากย์ดีๆนั่นแสดงว่ามื้อนั้นแหม่มขยันเด้อค่ะถ้ามื้อใดเห็นลงคลิปง่ายๆแบบนี้เฮาก็ฮู้กันเนาะค่ะเนาะหยังก็ลงๆไปก่อนเนาะค่ะพอได้ส่งงานแค่ว่าลงสม่ำเสมอเหมือนที่เฮาลงทุกมื้อก็แล้วกันจ้า
ค่ะ ค่ะ เม ค่ะ ค่ะ ถ้า <laughs> คลิป ขอ สำหรับ
เมนูนี้แหม่มก็กินบ่อยๆเด้อค่ะเพราะว่าแหม่มเป็นคนมักกินขนมเส้นค่ะค่ะทุกคนที่เห็นแหม่มเติมเครื่องอยู่นี่ก็เป็นน้ำตาลเด้อแหม่มก็สิเพิ่มน้ำตาลลงไปนิดหน่อยเพื่อความกลมกล่อมแล้วก็เติมด้วยพริกผงจ้าอาจสิมักบ่คือกันเนาะค่ะเนาะแหม่มน่ะติดหวานนิดนึงส่วนน้ำปลาร้าของเฮาก็เฮ็ดง่ายๆเลยค่ะใส่แค่ส่วนผสมต่างๆลงไปแล้วก็ใส่พวกสมุนไพรแค่นั้นเองจ้าไทยไทยก็ตามที่เฮาคุ้นเคยนั่นแหละค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนกินได้ปรุงด้วยน้ำปลาร้ารสดีแค่นั้นก็แซ่บแล้วกินกับผักกะหล่ำสดๆนี่เข้ากันเข้ากันมื้อนี้บ่มีถั่วงอกเนาะค่ะก็ได้แค่นี้ล่ะจ้าผักของแหม่มไปนิดนึงก็เพิ่มน้ำปลาได้ค่ะทุกคนปรุงเสร็จสรรพเรียบร้อยซิมเรียบร้อยแล้วก็ไปกินกันเลยเชื่อบ่ค่ะว่าน้ำปลาร้าที่แหม่มต้มไว้นี่กินได้ตั้งสามเวลาสองมื้อเลยเด้อค่ะทุกคนค่ะบ่แม่นสามเวลาสิกินได้สองมื้อเต็มๆเลยขนมเส้นก็มีแต่ขนมเส้นแห้งเด้อค่ะบ่มีขนมเส้นสดแบบบ้านเฮาแต่ว่ามันก็สะดวกสบายดีค่ะเวลาเฮาอยากกินยามใดเฮาก็เอามาต้มกินได้เลยจ้าเห็นแบบนี้กินบ่ยากเด้อค่ะทุกคนมีแค่ข้าวถ้วยหนึ่งกับน้ำพริกแค่นั้นแหม่มก็อยู่ได้แล้วอย่างเช่นเมนูนี้นะคะทุกคนขาแหม่มกินได้สองมื้อสามมื้อเลยจ้าว่าแต่มีบ่ว่าสิดึกดื่นปานใดแต่หิวยามใดก็ลุกขึ้นมาลวกเส้นกินทันทีเลยเว้าเรื่องเมนูเส้นนี่ผู้ใดเป็นคือแหม่มบ่แหม่มมักมักกินค่ะทุกบ่ว่าจะเป็นมาม่าก๋วยเตี๋ยวหรือว่าขนมเส้นนี่โอ้โฮได้แค่นี้ก็บ่ต้องกินข้าวกันเลยค่ะแต่ละมื้อแหม่มเป็นคนกินง่ายกินแค่อาหารจานเดียวอาหารอย่างเดียวแหม่มก็กินได้แล้วบ่ต้องไปหากับข้าวสามอย่างสี่อย่างยากเลยค่ะสำหรับแหม่มนะเสียดายรอบนี้บ่มีถั่วงอกค่ะทุกคนถ้ามีถั่วงอกก็สิโอเคกว่านี้อยู่มีหยังก็กินไปก่อนเนาะค่ะเพราะว่าอยู่นี่น่ะผักแพงแพงค่ะทุกคนคิดไว้หลายอย่างเลยว่าอยากกินนั่นกินนี่โอ้ถ้ากลับไทยนี่อาหารคือสิอุดมสมบูรณ์ค่ะขนาดอยู่นี่ประหยัดกินขนาดนี้ยังอ้วนขนาดนี้ซั่วกลับไทยนะทุกคนค่ะอาหารมีทุกอย่างนี่อ้วนขึ้นคักกว่านี้แน่นอนผอมหุ่นดีคือแต่ก่อนคงสิเป็นไปบ่ได้แล้วล่ะค่ะอย่าให้มันอ้วนเกินกว่านี้อย่าให้มันฮอดร้อยโลก็พอว่าบ่ค่ะทุกคนกินอาหารมื้อละเทื่อได้นี่ยังอ้วนขนาดนี้บ่เป็นหยังเนาะค่ะว่าแต่กินอิ่มนอนหลับแค่นี้ก็มีความสุขแล้วคิดว่าบ่มีคลิปลงก็เอาคลิปกินนี่ล่ะค่ะมาลงบอกได้เลยว่าคลิปกินนี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับชาวครีเอเตอร์อย่างพวกเราบ่ปังก็ว่ากันทีหลังเนาะค่ะเอาความสม่ำเสมอไว้ก่อนเรื่อยๆแบบบ่ต้องกดดันตัวเองเด้อค่ะมันจั่งสิมีความสุขบ่ต้องไปเปรียบกับไผว่าเขาได้แสนวิวล้านวิวคือเฮาเขาก็คือเขาบ่ต้องเอามาเปรียบกันจ้าหน้าที่ของเฮาให้มันดีที่สุดก็พอนะคะทุกคนสู้ไปนำกันเป็นกำลังใจให้กันต่อไปเด้อค่ะทุกคนมื้อนี้แซ่บหลายก็เบิ่นไปตั้งสองถ้วยพู้นเด้อค่ะกินถ้วยเดียวบ่อิ่มจ้าแซ่บนอนหลับเนาะค่ะมันสิบ่อ้วนได้จั่งใดถูกใจแฮงเฮ็ดเมนูขนมเส้นยามใดนี่กินดีค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็บ่ต้องเฮ็ดรำไรค่ะทุกคนเฮ็ดรอบเดียวคือจบเลยกินได้สองมื้อสามมื้อเลยเว้ามาก็จนฮอดท้ายคลิปแล้วขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะกินไปก็เผ็ดไปพ้อกันใหม่
ขา ค่ะ จ้า หนึ่ง สมุนไพ ได้ ค่ะ จืด ขา จ้า ขา จ้า เด้อ เห็น แล้วค่ะ ผัก ค่ะ คน มื้อ ค่ะ แต่ว่า จ้า ขา ข สิให้ค่ะ บ่เป็นหยังจ้า ขนาด นี้ สำหรับผู้ใดที่คะ เลย ปัง เฮ็ดไป สุข เฮาก็คือ เฮ็ด ขา ขา กิน ไหน คัก โอ๊ยเผ็ด ค่ะ
อี พี หน้าเด้อค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ